الحمد لله الذي خلق الانسان وعلمه البيان واكرمهم بدينه دين الاسلام حيث جعل دينا قيما يبشر المؤمنين بحسن الختام وينذر الكافرين بالخيبه والضلال اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا اما بعد فيا ايها الناس اوصيكم وبتقوى الله واعلموا ان الله تبارك وتعالى في القران الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق <applause> تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. ثم كو ستها ستا ني الله سبحانه وتعالى تو الحمد لله. เราต้องชูกรต,ต่อพระองค์อลอสวาตลาขอบคุณพระองค์เยอะๆนะครับที่พระองค์ยังมีโอกาสได้ให้โอกาสกับเราที่ได้ปฏิบัติอิบาดต่อลอสวาตลาให้เราทุกคนได้มีโอกาสได้ยืนหยัดนะครับปฏิบตัติตามคำสอนของท่านอบับดุลลอฮะสัลลัม สมกับคำให้สัตยปฏิยาณของเราที่เราพูดอยู่เป็นประจำก็คืออิสล,ลามเลยอิละฮิลลอฮฉันขอให้สัตยปฏิยาณต่ออัลลอฮ์ว่าไม่มีเจ้าอื่นใดน,นอกจากอัลลอฮ์ว่าอิสลามนะมุฮัมมัดสุลลัลลอฮฉันขอให้สัตยปฏิยาณต่อ,อะว่าต่อพระองค์ว่าแท้จริงท่านนาบีอัลลอฮ์ส,สุลลัลลอห์วะเลวะรัม เป็นศาสนาทูตเป็นรอซูลของพระองค์เพราะฉะนั้นกะริมาทั้งสองเนี่ยจะจากนะครับในวิถีชีวิตของเราในคำหนึ่งคำใดไม่ได้ต้องอยู่กับเราทั้งสองกลริมาคำที่หนึ่งก็คือและอิละฮิลลอไม่มีเจ้าอื่นใดน,นอกจากอัลลอฮ์หมายถึงเราจะไม่ทำชีริก ไม่มีการอิชรอกไม่มีการขอสิ่งอื่นใดนอกจากพระองค์ขอตอ่ออัลลอฮ์โดยตรงจะขออะไรก็แล้วแต่มุ่งตรงตรอ่ออัลลอฮ์สุบะาตาลาะลิมาอันที่สองว่าชุรวันนบมุฮัมมัดรษุลลอเราขอให้สัตย์ปฏิญาณว่านาบีมุฮัมมัดเป็นรอสูลของอัลลอฮ์นั่นหมายถึงว่าเราจะยืนยัดอยู่ในแบบฉบับของท่ารอสุนซอลลอฮเวลสลัง ตลอดชีวิตของเราเราจะไม่เปลี่ยนแปลงตรงนี้พี่น้องต้องนึกเสมอนะครับอัลฮัมดิลละนะครับทางซาอุดีได้ประกาศการเห็นดวงจันทร์นะครับก็เป็นที่แน่ชัดว่าวันวูกูฟวันที่วันพฤหัส,สบ,บดีเป็นวันวูกูฟทั่วโลกนะครับที่จะต้องถือสินอดสำหรับคนที่ไม่ได้เปประกอบพิธีฮั์ และวก็วันวันอีดิอัลฮาส่วนใหญ่ทั่วโลกก็คือวันศุกร์นะครับปีนี้ศุกร์กับอีดิอัลฮาตรงกันเรียกว่าอีดอักบัตนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสอย่างนี้ไม่ใช่ว่าเราจะมีได้ทุกปีโอกาสอย่างนี้เราเราอัลฮัมดุลิลละ เราจะทิ้งไปไม่ได้ในความดีตั้งแต่วันที่หนึ่งจนกระทั่งถึงวันที่10บที่เราจะอามา拉ซซอร์ลีฮะจะทำงานความดีไม่ว่าจะเรื่องของอ่านรอ่านคุรอานการตริก,กลลลฮอนะครับการถือศีนอดในวันอาราฟะพูะท่านอับดุลสลามกำชับในเรื่องของวันอาราฟะว่าใครที่ถือศีนอดในวันอาราฟะอัลลอฮ์จะ อภัยโทษให้ทั้งเ,เดือนที่ผ่านมาและเดือนที่จะมาถึงนะครับปีที่ผ่านมาแล้วก็ปีที่มาถึงนะครับนี่คือสิ่งที่อัลลอ์ให้ท่านอบีมาประกาศอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นเราจึงต้องให้เราได้นึกเสมอว่าเราจะปฏิบัติตามสุนนะของท่านอบีสลฮสลัมไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ให้เราได้ยืนยันตรงนี้ในกัลิมัชชาฮดาที่เรายืนยัน อัลลอฮฺสุบะตัลลาได้ประกาศไว้ชัดเจนในเรื่องของอิสลามอิสลามผมย้ำกับท่านพี่น,น้องเป็นประจำว่าอิสลามต้องเป็นอิสลามที่มาจากคําสอนเท่านั้นไม่ใช่อิสลามที่มาจากคําบอกเล่าเราทํากันมาผ่านกันมานะครับปู่ย่ายตายายของเราทํากันมาเราก็ทํากันไปแต่เดี๋ยวนีเ้เราสามารถที่จะ หาข้อมูลข่าวสารในการเรียนรู้สุนนรของท่านอับีุลสลมอย่างกว้างขวางนะครับนี่คือสิ่งสําคัญที่ให้เราทุกคนได้นึกเสมอนะครับเพราะงั้นโอกาสดีๆที่เราจะถือเส้นอดในวันอาราฟะที่ตรงกับทั่วโลกก็คือวันพระหัสสบดีนะครับอัลกุรอานได้บอกไว้อย่างชัดเจนบอกว่าเรื่องของศาสนานั้นท่านอาบีซัมทำปฏิบัติไว ในรูปแบบนั้น23ปีทำไว้ครบท่วมสมบูรณ์แล้วจนกระทั่งในวันอารอาฟะอัลกุรอานประทานลงมาว่าอัลเยาวมาอักมันตุลกุมวันนี้เราให้ศาสนากับพวกท่านทั้งหลายอย่างครบท่วนสมบูรณ์แล้วดีนะกุมศาสนากับพวกท่านทั้งหลายวะอัตมัมตุอาเลกุมเนามาดีและเราให้ครบสมบูรณ์ในความโปรดปานกับพวกท่านทั้งหลายครบสมบูรณ์แล้ว วรดีตุลกุมุลอิสลามดีนะและเราอัลลอฮ์พอใจให้อิสลามที่อิสลามเป็นคําสอนให้กับพวกทัทหลายยังครบสมบูรณ์แล้วนะครับนี่คือคําประกาศที่อัลลอฮ์สุบะตลาได้ประทานให้ท่านนาบีสลุลต์ละสลามในช่วงท่งนานนบีไปอยู่ทุทุ่งอาราฟะอุกูี่ทุ่งอาราฟะเป็นคํายืนยันว่าท่านนาบีเอาอิสลามมาครบสมบูรณ์แล้ว เลเป็นการยืนยันว่าท่านนาบีคงจะอยู่ไม่นานแล้วเมื่อประกาศศาสนาอิสลามอย่างครบสมบูรณ์แล้วท่านนาบีอยู่ไม่นานหลังจาก,กนั้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่ให้เราทุกคนได้เรียนประวัติศาสตร์แล้วก็ย้อนมานึกถึงตัวเราว่าอิสลามที่เราได้ยืนหยัดนั้นตรงกับที่อิสลามที่นบีนำมาสอนหรือไม่ นะครับท่านพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับและวันศุกร์หน้าก็เป็นวันอีดินอัลฮานะครับซึ่งเป็นพี่น้องทุกคนเนี่ยได้ทำความดีนะครับแล้วก็ประกาศให้ท่านพี่น้องลหลายๆท่านนะครับว่าที่นี่มีอุทยาทำกุรุบาทด้วยนะครับก็ เราก็ร่วมกันทำปฏิบัติตรงนี้นะครับให้ท่านพี่น้องได้ปฏิบัติกันตามสุนทรของท่านอบิส,สลรรฮวะเลสลามเลือดเนื้อนหนังนะครับอเลาะจะให้ผลบุญตอบแทนไม่ทันที่หลังลงมาเลือดไม่ทันที่หลังลงมาถึงพื้นอเลาะให้ความดีแล้วนะครับเพราะ,ะฉะนั้นสิ่งที่ได้กับพวกเราก็คือ,อ ความใกล้ชิดกับอัลลอฮฺสุบัตาลาว่าจิตของเราที่มีอิมานมั่นต่ออัลลอฮฺสุบตาลานั่นเองนะครับ <c oughs> ท่านพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับชีวิตของคนเราเราไม่สามารถกําหนดชีวิตตัวเราเองได้ทุกคนต้องนึกเสมอว่าเราอยู่ไม่นานชีวิตของเราก็กําหนดเองไม่ได้เพราะฉะนั้นเรื่องของชีวิตคนเราเนี่ย วิถีชีวิตเราสามารถจำรวจสํารวจตัวเราเองได้ว่าเรามีอะไรบ้างที่ยังขาดตกบกพร่องที่ยังทางไม่ครบตามที่อัลลอฮ์ใช้ที่เราสู้สอนให้เราปฏิบัติอัลกุรอานใน s u r a t u ก kahfi ที่อัลลอฮ์สุบะตาลลได้บอกเอาไว้ใน suratul kahfi อายะที่54าิ์ีที่อัลลอฮ์บอกว่าวัดริบละหุมมาซลลฮายะติดดุนยา ล l l a ์ได้เปรียบเทียบชีวิตของคนเราในชีวิตดุนญานี้ที่เราใช้ชีวิตในดุนญาทุกวันทุกวันเนียก็มาถังก็มามาอินอันตันนาฮุมนสซามาอุปมาเหมือนดังน้ำที่เป็นน้ำฝนมาอุลมาตอที่ตกลงมาจากฝากฝา,กฝากตกลงมาทุกวันที่ตกลงมาในแผ่นดินที่แห้งแลง้งนะครับ เมือนกับน้ำฝนที่ตกลงมานะครับก็มมอินอันทนาวินสมาฟักตลตบวิหินบัตุลอารเมื่อฝนตกลงมาแล้วต้นหมากรากไม้เราจะเห็นว่ามันเขียวขจีไปทั่วชีวิตของคนเราก็เหมือนกันนะครับเวลามีร่างกายแข็งแรงเป็นหนุ่มเป็นเน่นเราสามารถทำอะไรได้นะครับนะสร้างความ กับปีกระเป๋ากับตัวเราเองนะครับสุขภาพของเราดีขึ้นนี่เราสุขกดต,ต่อร้อยเยอะๆนะครับแต่ว่าไม่นานฟ่าอับหาฮาฮชีมันตัดรุ่ยริยาไม่นานมันก็ต้นไม้มันก็เขี่ยวเหี่ยวเฉาลงตามวรรตามสภาพของมันคนเราก็เหมือนกันเวลาแก่ลงอไอ้นูดก็ย่นนั่นก็ย่นย่อนไปมูดแล้วก็ร่างกายเราก็ทำอะไรไม่แข็งแรงนะครับ มันก็ตามสภาพของคนเรานี่คือสิ่งที่อัลกุรอานบอกเอาไว้แต่ว่ากุรอานฝากไว้ตอนท้ายนะครับให้เราได้รับทราบว่าวัลบากียาตุสอลลฮาตสิ่งที่บากิยาตแปลว่าสิ่งที่จะเหลือติดตัวเราไปนะครับไม่ใช่เหลือทรัพย์สินเงินทองไม่ใช่เหลือบ้านช่องใหญ่ไม่ใช่เหลือ ลูกหลานที่ทำงานมีหน้ามีตาแต่วันวันหนึ่งไม่รู้คิปรัดอยู่ตรงไหนไม่ใช่เหลือตรงนั้นวลบาคิยะตุวซอลยลิฮะที่เหลือคืออามันที่ซอแหละงานที่อัลลอฮ์ใช้ให้เราปฏิบัติอัลลอฮ์ห้ามเรางดเว้นนี่คืออามันที่ซอยแหละทั้งหมดเนี่ยที่จะเหลือติดตัวเราไปตอนเราตายอ่าคอยรุนวาสวาบุนว่าอยรุนอามาลา เป็นภาคผลของเราจริงๆเป็นผลงานของเราจริงๆที่เราทำบริจาคไปในรูนทางของล้อที่ทำเอาไว้ด้วยตัวของเราเองนะครับหรืออามันที่เราละหมาดตรงกับรูปแบบของเท่าศรอซธาลลออัลลอฮุอะลัยฮฺอัลลอนั่นแหละที่จะติดตัวเราไปละหมาดเหมือนกันแต่ถ้าละหมาดไม่ตรงรูปแบบของท่านรัทธาลลอฮฺอัลลอฮุอลลอฮินั่าแหละทีจะริดัวาไลหมาหรือเรั้าละหมาดไม่ตรงกับเราลอ่ตั ที่ทัศนอสุนทรลลัมได้สอนเอาไว้ในอิดยุนอัปฮาอัลลอฮ์จะรับไหมไปละหมาดวันวุกุฟหรือไปละหมาดในวันที่ที่เขา,เาหรือเราวุกุบแต่ว่าเขา,เาทําการปฏิบัติอิบาดะอย่างอื่นไม่ตรงกับรูปแบบของทัศนอสุนทรรลามเพราะฉะนั้นวันวุกุฟเป็นวันสําคัญรุ่งขึ้นก็คือวันอีดวันอีดิลอัปฮา ท่านอบดุลลาหทำมาไว้พันสี่ร้อยกว่าปีก็รูปแบบอย่างนี้ทั้งหมดนะครับนี่คือข้อคิดที่อยากจะฟังกับท่านพี่น้องให้เราได้ทําความเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นอิบาดะนะครับที่จะเหลือก็คืออิบาดะที่เราได้ทำเอาไว้ในวันกิยามะที่ตรงรูปแบบนั่นเองนะวลบากิยะตุศอลลฮัตคอยรุนวะสวาบุนอามาลานั่นแหละเป็นอามาลาเป็นว่าเป็นความหวังของเราจริงๆเราอย่าไปหวังอย่างอื่นเลยครับ หวังให้ลูกหลานที่จะบริจาคเรามีทรัพย์สินเงินทองให้ลูกหลานได้มาใช้อย่าไวหวังเลยลูกหลานนะครับถ้าเราไม่ส่งลูกหลานให้เรียนศาสนาลูกหลานมีทรัพย์สินเงินทองเท่าไหร่ก็ไม่รู้คุณค่าลูกหลานถ้าไม่ส่งเรียนศาสนาสามารถว่าลูกหลานของเรานั้นจะขอดุอาให้กับเราไหมก็อาจจะไม่ขอดุอาให้กับเราด้วยนะครับ ถึงดูอาที่อัลลอฮ์จะมุสตะยับก็คือดูอาที่ลูกหลานขอให้กับเราอัลลอฮ์มักฟิดลีทุนูบีวาลิวาลีไดยะหั aya, วระหัมนฮุมากะมารบ,บยาดศสกีรอนี่แหละดูอาที่อัลลอฮ์ตอบรับมากกว่าดูอาคนอื่นก็คือลูกหลานดูอาให้กับเราแต่ต้องเป็นลูกหลานที่ซอแหละเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นฝากกับพี่น้องทุกท่านนะครับว่าถ้าท่านพี่น้องมีลูกหลานทรงเรียนศาสนาท่านภูมิใจได้เลยว่า ลูกหลานของท่านจะได้ขออุอาให้กับท่านแต่ถ้าหากว่าท่านสนใจในเรื่องของดุลยาอย่างเดียวลูกหลานก็ไม่ใส่ใจที่จะส่งเรียนในเรื่องของศาสนาท่านอย่าหวังเลยว่าท่านจะได้รับกุศลนะครับจากลูกหลานของท่านที่ไม่ได้เรียนศาสนานะครับเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนได้มีความหวังใน,ในความเป็นจริงถ้าท่านส่งลูกหลานให้เรียน ศาสนาภาษาอารับนะครับโรงเรียนอิสลามสนานพันธ์เป็นโรงเรียนที่เพาะปูกนะครับลูกหลานของท่านให้เข้าใจในกิตาบุลลอ์และสุนนะของท่านอบบีสโลลลอฮ์หัวเลืิสลามนะครับปีนี้อัลฮัมดีล,ละนะครับเด็กใหม่เกือบ50กับกว่าคนนะครับที่มาเรียนที่นี่เพราะโรงเรียนของเรามีทุนการศึกษาจากต่างประเทศหลายๆสถานที่นะครับ หล,ห,ลหลายหลายมหาวิทยาลัยด้วยกันนะครับก็บรรดา,าคณะครูทุกคนก็ภูมิใจด้วยว่า,าลูกหลานหลายคนที่มาเรียนมีความตั้งใจเรียนแล้วก็เอาใจใส่ในการเรียนนะครับเพราะฉะนั้น <c oughs> สิ่งสาคัญก็คือหนึ่งตัวเราเองก่อนว่าเราต้องทบทวนตัวเราเองจงสอบสวนตัวเราเองก่อนที่เราจะถูกสอบสวนทดสอบตัวเราเองก่อนว่ามีอะไรบ้าง ที่เรายัางทําไม่ตรงกับรูปแบบของท่านรอซุนสุสล,ล,ลอฮ์อิสลามมีอะไรบ้างที่เรายังทําสิ่งที่เป็นมัซียะฟ้าฝืนต่อลอสุบฮา,าตาลาตรงนี้ทดสอบหรือตรวจสอบตัวเราชาลอห์และเราจะเป็นคนที่มีคุณภาพเพราะฉะนั้นเรื่องของการตรวจสอบเ,อเรื่องของการปฏิบัติของเราต้องมีการอิสลัห์นะครับมีการปรับปรุงแล้วก็ปฏิบัติ แก้ไขในสิ่งที่เราขาดตกพงกไปและเราจะไปรับรางวัลอันยิ่งใหญ่ในวันเกียร์มานะครับเพราะว่าให้สมกับที่อัลลอฮฺสุบะตาลาทรงรับรองว่าอรัราฮีมอัลลอฮ์ผู้ทรงปราณีคําว่าปาณีตรงนี้ขอสลิลุมุมินีเฉพาะคนมุมินเท่านั้นที่จะได้รับอรัราฮีมอารามานีนเดืนดุงยานี่ได้ทุกคน ได้ริสกีจากอัลลอฮฺสุบะตาลาทุกคนว่าอัลลอฮ์ให้ความเมตตาหมดในดุนยานี้แต่อัรฮีมเนี่ยไม่ได้ทุกคนได้เฉพาะคนมุหมินที่ปฏิบัติตามคําสอนของอัลลอฮฺสุบะตาลาปฏิบัติตามคําสั่งใช้ของอัลลอฮฺสุบะตาลาสมกับคําปฏิญาณของเราที่เราบอกว่าอัชรุลลาอิลฮฺอัลลอฮฺฉันให้สัตย์ปฏิญาณว่าไม่มีเจ้าอื่นใดนอกจากาอลาัลลอฮฺว่าอัลลอฮััมมดอัลลอฮฺ ฉันยืนยันว่านบีมุฮัมมัดเป็นศาสนทูตของอลอสุวะตาลาคำยืนยันตรงนี้มันควบคุมอามันอิบาดาของเราทั้งหมดนะครับและท่านนบีสุลตสลัมประกาศอิสลามมานะครับ23ปีท่านนบีบอกว่านบีได้บอกเอาไว้ว่าตารอกตุฟีกุมอัมรอยฉันรอซูล ได้มอบมรดกอันล้ำค่ากับพวกท่านทั้งหลายไว้สองอย่างนั้นอิม,มาตามักสักตุมิมาลันตดินล,ลูบาดีอาบาดะใครก็ตามยึดสองอย่างนี้ไว้อย่างมั่นคงแล้วลันตดินล,ลูบาดีอาบาดาคคำว่าลันตัวนี้ในหลักภาษาอาหกับก็คือไม่มีวันลันตดินล,ลูบาดีอาบาดัเขาจะไม่หลงจากแนวทางอย่างเด็ดขาดนั่นก็คือกิตาบุลล์คืออัลกุรอาน กุรานอลัลลอฮ์มา้ิระทานลงมาให้เราอ่านอย่างเดียวเอาผลละบุญนะครับเพราะว่ากุรานอ่านใครอ่านใครได้บุญแต่อ่านแล้วจะไปอุทิศส่วนกุศลให้กับคนตายไม่มีในแบบอย่างของทารอสุนซอลลัลสลแม้แต่อิหมามสภบีอีบาวาห์อันเลสลีนีซานอิลลามาซาจะไม่ได้กับใครนอกจากสิ่งที่เขาทำเอาไว้เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งกุรานวาสุนนตีและแบบฉบับของทารอสุนซอลลัลฮุส,สลาห์ ที่มอบมอรดกอันล้ำค่าตัวนี้ให้กับบรรดามุกินทุกคนนะครับวันนี้ขอฝากให้เป็นข้อคิดกับเราในวันนี้อัลกุลกอลิฮะดะวัสตาฟุรุลอฮ์นะดีมาลิวะลุกุมวะลิซัยลมุสลิมีนะมิงคุลิดรัมฟัสตาฟิรุอินะกุอะนะกุะนะกัฟฟาระ